ช็อกวงการนางงาม Miss Universe ประกาศ ND นิการากัวลาออก อัปเดตวงการนางงามโลก เซนิส Miss Universe 2023 นางงามคนแรกที่คว้าตำแหน่งในฐานะสายสะพายจากประเทศนิการากัว ในภายหลังถูกรัฐบาลสั่งห้ามเข้าประเทศ จากกรณีปรากฏภาพของเซนิสเคยเข้าร่วมถนนประท้วงการเมืองปี 2018 และล่าสุด Miss Universe ได้ประกาศว่า คาเรน ผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe นิการากัวหรือ ND ได้ตัดสินใจลาออกหลังจากตำแหน่งมากว่า 23 ปี ขณะนี้ยังไม่มีการรายงานถึงผู้ถือสิทธิ์คนใหม่ของประเทศนิการากัว คาเรนและทีมงานของเธอไม่ได้มีอำนาจในการถือสิทธิ์อีกต่อไป และพวกเรายืนหยัดเคียงข้างเหล่าพาร์ทเนอร์ที่คอยช่วยเหลือขับเคลื่อนวงการนางงาม และความเป็นมืออาชีพของพวกเธอในการทำงานที่สะท้อนกระบอกเสียงสู่สังคม อย่างไรก็ตามเซนิสยังคงดำรงตำแหน่ง Miss Universe 2023 ต่อไป ซึ่งในการลาออกในครั้งนี้ของคาเรน สืบเนื่องจากมีการรายงานว่ารัฐบาลนิการากัวได้จับกุมสามีและลูกชายของเธอ โดยกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดในการก่อกบฏ